สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองล้างรถ 50 บาทนะครับเนาะ ล้างรถด่วนนะครับ นี่ หน้าฝนนี้รถผมเป๋นขี้เปอะขนาดครับ ผมก็เลยมาแวะล้างหื้อหน่อย เป๋นเตื้อแรกนะครับ ตี้ผมมาล้าง ใจ๊บริการล้างรถด่วนแบบนี้นะครับ นี่ ซึ่งตะกี้ขับรถไปตังบายพาสอะหยังเจียงฮายต่างๆ โอ้โห ร้านอี้มีหลายร้านเลยนะครับ นี่ แต่ผมมาแวะร้านตรงนี้ ตรงต้าสายครับ ต้าสายก็ว่าหัวดอยนะ แถวๆ เนี่ยครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวเฮามาดูกั๋นนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้รถคันนั้นเลื่อนไปตังหน้าละ ถึงคิวของเฮา น้องเปิ้นก็กวักเฮาเข้าไปนะครับเนาะ นี่ เฮามาจอดตรงนี้เลยครับ นี่ครับ เฮาบ่ต้องได้ลงรถนะครับเนาะ จอดตรงนี้เลย นี่ เปิ้นก็เอาน้ำมาฉีดตรงนี้ครับ เอามาลอยในรถนี่เลยครับคุณผู้ชม 50 บาทครับ แบบล้างกั๋นตังนอก ผมว่าโอเคนะครับ ประหยัดเวลาตวย แล้วก็ถูกตวยครับผม นี่
คิวหน้าเปิ้นออกไปเปิ้นก็เช็ดเลย
ฮะ
คันหน้าตี้ออกไปกี้เปิ้นก็เช็ด
เออ เปิ้นก็เช็ดตวย นี่ครับ กองเลื่อนจากตรงตี้ล้าง เอาน้ำฉีดอย่างแล้ว เปิ้นตังหน้าเปิ้นก็เช็ดตวยนะครับ เดี๋ยวว่าล้างได้นะ ผมว่าข้างหน้าครับ โอเคนะครับ ประหยัด ประหยัดทั้งเวลา ประหยัดทั้งเงินครับคุณผู้ชมครับ ถ้าใผผ่านไปผ่านมาตี้เจียงฮายนะครับ น้องมีจะหลายร้านนะครับ แต่วันนี้ผมมาล้างตรงตี้นี่ครับ หัวดอยครับผม หัวดอยท่าสายอย่างนี้ครับ นี่ ร้านตรงนี้ครับ ป้ายสีชมพูนะครับเนาะ เส้นทางตี้ลุกจากในเมืองจะไปเทิงนะครับ เนี่ยครับ นี่ หลังจากตี้เปิ้นล้างแล้ว เปิ้นก็จะไปเช็ดตังหน้าปู้นครับผม ถึงแล้ว ล้างรถด่วน 50 บาทครับ เปิ้นเอาน้ำฉีดรอบคันแล้ว เปิ้นก็เอาเป๋นน้ำยาของเปิ้นนะครับเนาะ น้ำยาล้างรถมาล้างกำๆ ครับ ซึ่งเป๋นฟองเลยครับคุณผู้ชมครับ จากนั้นเปิ้นก็จะจ้วยกั๋นขัดตังนอกปู้นครับผม นี่ครับ นี่ ผมว่าโอเคนะครับ ราคาประหยัดตวย ประหยัดเวลาตวย แล้วก็เปิ้นล้างรถหื้อเฮาสะอาดเลยครับผม นี่ ผมชักจะติดใจ๋แล้วครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาใจ๊บริการแหมแน่นอนครับผม นี่ครับ หลังจากล้างรถแล้ว เจ้าพนักงานเปิ้นก็จะเอาอันผ้ามาเช็ดนะครับเนาะ นี่ เอาผ้าผืนใหญ่ๆ มาจ้วยกั๋นเช็ดคนละลายเลยครับผม นี่ครับ เป๋นก๋านเช็ดบนหลังคารถเฮาตวยนะครับเนาะ นี่ แล้วเปิ้นก็เช็ดกระจกอย่างต่างๆ นะครับผม นี่ครับ นี่ รถเฮาสะอาดเอี่ยมเลยครับ ตังนอกแล้วครับผม นี่ครับ นี่ 50 บาทครับ นี่ นี่ครับ เปิ้นก็เช็ดหมดเลยครับ ตามซอกตามไอ้อย่างต่างๆ นะครับเนาะ นี่ครับ แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วครับ นี่ อันนี้ยางปัดน้ำฝนของผมมันหลุด <laughs> ผมว่าจะหาร้านเปลี่ยนอยู่ <laughs> ว่าถ้าเจอร้านตรงข้างทางนี่ว่าจะเปลี่ยนอยู่ครับ นี่ครับ นี่ โอเคครับ รถสะอาดเลยนะครับผม นี่